โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม Naruto X Boruto Ultimate Ninja Storm Connection เฮ้ยผมจำได้ผมเคยพูดว่า Naruto and Boruto <laughs> ใช่ป่ะ มันเป็นตัว X นี่ Survivor ต่อครับ ไปวันนี้จะเป็นแสงอุษา แสงอุษาอะไร ไปดูซิ แสงอุษาแบบไหนครับผม อุ้ย การะทำไมมีหลายร่างอย่างวะ นี่ขนาดยังไม่ได้เล่นปลดเนื้อเรื่องเลยนะจ๊ะ วันนี้จะเป็น อุจิวะ อิทาจิ เคยเล่นยังยังภาคนี้ยังไม่เคยเล่นอิทาจิ เล่นซาสึเกะไปนะจะจำไม่ผิด ใช่ป่ะ อิทาจิมีสาม skill เลยครับผม ดาบโทซึกะ อานจันทรา ประคำยาซากะ ดาบโทซึกะเป็นยังไงวะ ดาบโทซึกะ ถ้างั้นเราก็เอาตัวนี้ไปแล้วกัน ซาสึเกะ ยังไม่ได้เล่นเนื้อเรื่องไงท่าก็เลยมีอยู่แค่นี้แหละ ชุดก็มีแค่นี้นะ มาดูกัน ซาสึเกะมีความสามารถอะไร มาลี มาประเดิมหน่อยสิ โฮฮ่าฮือนี่แน่ อะไร ถ้าจับอ่ะ โอ้โห ถ้าจับอย่าง อย่างใกล้อ่ะ นี่จับ มับเห็นนะ แค่เอื้อมมือไป มาลองดูสิ โอ้โห ทำไมมันเร็วจังวะ เฮ้ย ถ้าดาวกระจายเป็น เป็น เป็น เป็นลูกไฟว่ะ นี่แน่ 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 อ้าว กด skill โดนเฉย ช้าจะกลับแป๊บ มาลี จับ จับไม่ได้ ลี จะเกินไปแล้วนะ เกินไปแล้วนะ อ้าว อ้าว ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ ได้เลย เอาไฟกิน นี่แน่ ยังไม่ทำอะไรก็จะตายแล้วนะลี ข้าวไม้ตาย จงมอดไหม จับ โอ้โห นี่ไง ถ้าจับท่าเดียว ลาก่อนลี เบื่อแกแล้ว <laughs> แค่โดดไปมาอยู่ได้
これ以上の戦闘はナンセンスだ。
ถึงจะต่อสู้ไปมากกว่านี้ ก็เสียเวลาเปล่านะลี เจ้ามันเป็นแค่เด็กน้อยที่ไม่มีวิชานินจา ไอ้มันก็เป็นนินจาเหมือนกัน นินจาใสประชิดครับ สายต่อสู้นะ นินจาจอมคาถา แต่ลีใช้คาถาไม่ได้ไง มา จับทุ่มก็แค่เป็นแบบว่า เป็นแบบว่าจับ เฮ้ย สังเกต สังเกตเวลากระโดด แล้วมันจะปาดาวกระจายอย่างเงี้ยเห็นนะ เนี่ย วับ สไลด์หลบ แล้วก็จะปาดาวกระจายอย่างเงี้ย ลูกไฟยักษ์ โอ้โห ลูกไฟยักษ์ ใส่โค้ง ลูกไฟยักษ์ ใส่โค้ง เดี๋ยวเราจะลองใช้ท่าไม้ตาย เข้าไประยะใกล้ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่แน่ นี่แน่ โอ้โห พ่นไฟต่อเนื่อง ท่าไม้ตาย ดาบโทสึกะ ไม่ติด ดาบโทสึกะ จงหายไปซะ อ๋อ ดาบโทสึกะก็คือ เป็นร่าง เป็นร่างอะไรนะ เฮ้ย หายตัวแล้วเป็นนินจาว่ะ ป้องกัน จับ จับ ได้เลย ลองตต่อยขึ้นดิ ต่อยขึ้น เฮ้ย ภาคนี้ไม่มีร่างเป็นลิน เป็น เป็น เป็นอีกาว่ะ ไม่มีร่างเป็นอีกาครับ โอ้โห จับป้าง่ายมาก ภาคสี่มัน
なぜ弱いか。
ทำไมนายถึงอ่อนแองั้นหรือ
足りないからだ。
ก็เพราะความเกลียดชัง
憎しみが。
ยังไม่พอไงล่ะ ต้องมีความเกลียดชังเยอะๆครับ เนตรวงแหวนถึงจะถือกำเนิดขึ้นมาได้ เยี่ยมไปเลย เมื่อกี้จะพูดอะไรวะ <laughs> เมื่อกี้จะพูดอะไรลืมไปเลย อ๋อ ไอ้ร่างใหญ่ๆไง ร่างใหญ่ๆ ชื่ออะไรนะลืมละ ลุย ปาบ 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 มาดิ มาดิ ปาแล้วก็ตาย เดี๋ยวลง ลงล่างนี่ ต่อยลงล่าง โอ้โห แยกเงา เอาไปกินเลย คาถาลูกไฟยักษ์ หาจะกะจับ เข้ามาใกล้ๆ จับ ไม่ได้วะ ถ้าไม้ตาย โอ้ ถ้าไม้ตายมันไอ้นี่มากเลยอะ เออเออโดนจับทุ่มและลิส เฮ้ย ลืมกด A เลย ถ้าเรากระเด็นแล้วเรากด A เราจะดีดตัวออกไป คาถาลูกไฟยักษ์กลางอากาศไม่ได้เว้ย ต้องโดนลงดินก่อน ซิงซิง เอาไป เข้ามา นี่ไง โดดเข้ามาโดนอันติ สมน้ำหน้า โอเค ดาบโทซึกะเป็นอย่างนี้นะ ชอบท่าไหน แต่รู้สึกมันจะแบบว่า จับ นี่ไง ลาก่อน ด่านนี้มันต้องจับทุ่ม
残念だったな。
น่าเสียดาย
これが現実だ。
แต่นี่แหละคือความเป็นจริงอะนะ ใช้แค่เนตร เดี๋ยวก่อนผมยังไม่ได้ใช้ท่า อ๋อ ไอเทวีสุริยานี่หว่า เราใช้ลูกไฟ ไม่มีท่าอีกา เหมือนภาคสี่ อีกาทะลุร่าง หรือว่ายังยังไม่ปลดล็อก <laughs> มันปลดล็อกมาแค่นี้อ่ะอ่านจันทา ที่ใช้เพียงครั้งเดียวตาก็บอด อิทาจิมันใช้ตอนตอนเป็นสัมภเวสีนี่หว่า แล้วมันก็หายไป ตามันก็บอดใช่ไหม จะใช้ได้ตาต้องบอดเท่านั้นหรือว่าพอใช้แล้วตาบอดวะ นี่แน่นี่แน่อื้อหือโคตรเท่แล้วก็พ่นไฟใส่ปุ๊บปุ๊บจับ โอ้โหถ้าจับ ถ้าจับคางาลิ คาริน ถ้าจับคารินมันไกลกว่าวะเนี่ยดูดิ ลูกไฟยักษ์ อาจะกะให้เห็นต่อหน้า เอาไปท่านี้เฮวีสุริยา บอลลูนทำอะไรข้าไม่ได้หรอกเฮ้ยท่า เดี๋ยวก่อนนะท่าเนี่ยเฮวีสุริยาโอ้โห เป็นเพลิงว่ะเอาเพลิงมาอีก โอ้มันตามตัวเพลิงตามตัว ลูกไฟก็ตามตัวเพลิงก็ตามตัว มานี่มานี่ปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ นี่แน่ซึบมานี่เลยขึ้นกลางอากาศแล้วขึ้นกลางอากาศเหรอ ตามสิครับมานี่มานี่มานี่ตามด้วยลูกไฟยักษ์ จับงับ มานี่มานี่ลาก่อนคาริน
抵抗は無意味。
นี่ไงเป็นอีกาก็เท่เลยท่าไม้ตาย ชาร์จจะกะแป๊บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคาริน ทำอะไรลงไปต้ม มาเข้ามา นี่ไง ท่าที่จะใช้แล้วตาบอดซึมเรียบร้อยคาริน อานจันทา
お前の目は何も見えていない。
ตาของแกนะมองไม่เห็นอะไรเลย โดนลากเข้าไปในมิติจิตใจ แล้วก็ขังไว้ในนั้นวนเวียนว่ายตายเกิด <laughs> วนเวียนไปเรื่อยๆ
これ以上の戦闘はナンセンスだ。
นี่จะต่อสู้ไปมากกว่านี้ก็เสียเวลาเปล่าๆนะคาเลน ข้ามันรอเหมือนซาสึเกะไงล่ะ ตระกูลอุจิวะหน้าตาดีทุกคนเหรอเกี่ยวป่ะ อิทาจินี่เป็นคน กวาดล้างตระกูลเลยนะ เพราะ ตระกูลก่อกบฏ กับหมู่บ้าน อิจิตัดสินใจเพื่อน้องชาย เพื่อให้เหลือน้องชายไว้คนอื่นไม่สน ตีแน่และปกป้องหมู่บ้าน กระถาไฟยักษ์ เข้ามาอันจันทานิรันดร์การ โอ้มันใช้จังหวะที่โดนพุ่งเข้ามาได้โอเคนะเออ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  พวกท่าไม้ตายที่ เน้นเน้นไล่อยู่กับที่นี่ โอเคเหมือนกันจับมายืนด้านหน้าทำไม ฮะคาถาลูกไฟยักษ์อืม อ้าวได้เลยเดี๋ยวโดนอ่านจันทราคอยดูนะ อ่านจันทรานิรันดร์ เฮ้ย มันแบบว่าไล่ไม่ทันอะ เพิงดำ จงกลายเป็นเท่าทุรี อ้าฮะไม่ติดจับ โอ้โหโดนจับทุ่ม พูดมากนะ บางทีก็ว้ายเข้าใกล้ๆทำไมฮะเอาไป เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ๋อท่ามันหมด ท่ามันหมดตาม จับงับ ว่าไงครับว่าไงครับ เฮ้ยซุปปูดไฟไปดีไฟไปดี เข้ามาเข้ามาอย่างนี้แหละทันไหมทันครับปรากร อ่านจันทา
オロチマル、
โอริจิมรู้
お前のいかなる策も
ถึงนายจะใช้แผนอะไร
この目には通じない。
ก็ใช้ไม่ได้ผลกับเนตรนี้หรอกนะ โอ้ มันมี cutscene พิเศษสำหรับโอโรจิเว้ยเฮ้ย
お前は
นายมันอ่อนแอ
弱い。
เฮ้ยอย่างนี้ก็เหลือท่าสุดท้ายแล้วสินะ รู้สึกจะเป็นแนว ท่าไม้ตายประชิดตัวหมดเลย ชอบท่าลูกไฟ ภาคสี่ท่าลูกไฟมันมันอยู่ตรงท่ากดท่าไม้ตายนะ ชาจักกะหนึ่งทีแล้วกด B ก็จะกลายเป็นลูกไฟนะภาคเก่าภาคสี่แต่ภาคนี้ ปาดาวกระจาย ชาจักกะแล้วปาดาวกระจายเนี่ย เนี่ยลูกเห็นนะ มาโบโลมาดูกันท่านี้ อ้าวยังนี่ว่า ยังไม่เปลี่ยนครับเพราะยังสู้ไม่ครบสามตัวลืมไป ถ้างั้นเรามาศิลปะต่อสู้ระยะประชิดกันหน่อย ขึ้นข้างบนไป เป็นยังไงล่ะโอ้โหชอบท่าชอบท่าตีลังกา ตีลังกาปาดาวกระจายดูนะนี่นี่โอเคตาม ลงไปข้างล่างซะนี่นะอย่าเพิ่งตายข้ายังกำลัง ใช้ท่าต่อสู้ระยะประชิดก่อน มันสวยงามมากโอ้โห counter attack เสียง bug ไหมเนี่ย เกือบแล้วเกือบแล้วถ้าเสียง bug ขึ้นมาไอ้โบโล ต้องรับผิดชอบนะโบโล มาฮึซึบปุ๊บปุ๊บป้องกัน นี่แน่นี่แน่ เดี๋ยวก่อนดิถ้าถ้าโจมตีลงข้างล่างยังทำไม่สำเร็จเลยเฮ้ยปล่อยไฟไปโดนเฉยเลยเทวีสุริยา อ้าวโดนไฟตายเฉยเลย
お前は弱い。
นายมันอ่อนแอจริงๆแล้วแหละ ข้าใช้เวลาเพียงแค่สิบนาทีก็ล้มเจ้าได้ซะแล้ว อะไรเนี่ยซาสึเกะมันจะโหดไปไหน มันเก่งทุกด้านนะซาสึเกะระยะไกลก็ปล่อยไฟไประยะใกล้ก็ เตะต่อย ถ้าไม้ตาย ยังยังยังมีแปลงร่างเฮ้ยถ้าทางซาสึเกะจะจบไวครับทุกคน ถ้าทางซาสึเกะจะจบไว เอ่อคราวนี้จะเป็น ประคำยาสกะ ท่าไหนดีสุดใครชอบ อ่านจันทรา มา ไหนแปลงร่างเป็นซิง เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะลืมแล้ว ร่างเนี้ย นี่แน่ปันโอ้โห counter attack ซาสึเกะ counter attack เดี๋ยวทำเสียง bug เดี๋ยวทำเสียง bug ท่าอะไรบ้างเอ้ยเฮ้ยโล่วิญญาณ โล่วิญญาณว้าเอ้า หมดแล้ว โมะแล้ว ว่าไงไอ้น้องรัก มาให้พี่จับ ขอจับทีหนึ่ง ขอจับทีหนึ่ง จับไม่สำเร็จอันแน่ปักปักอยากโดนพี่ต่อยไอ้น้องนี่แน่นี่แน่นี่แน่จับอันแน่ อันแน่จับ พี่รักน้องขอพี่จับทีนึงเออพี่โดนช็อต ไอ้น้องไอ้น้อง ใจเย็นมานี่เลยมาสู้กับพี่ร่างใหญ่สักหน่อย ออกไปไกลๆนี่แน่ประคำยาสกะระยะไกล ตุ้ม นี่ไงปลาดาวกระจายปลาดาวกระจายปลาดาวกระจายประคำยาสกะหมดแล้ว ท่าไม้ตาย แปว ท่าไม้ตายมาอะไรวะ จับเดี๋ยวก่อนจะกดท่าไม้ตายขอชาร์จจักระแป๊บนึงไอ้น้อง หลบ อันแน่ไม่โดนไอ้ชับเฮ้ยชับจ้ะเกือบไปแล้วฮึซุบ เอามาไอ้น้องตบนี่นี่ backhand backhand คาถาไฟลูกไฟยักษ์ เออ ป้าท่าไม้ตายตบผัก <laughs> จะทำไงวะจะใช้ท่าไม้ตายไงเนี่ย บัก พี่อยากใช้ท่าไม้ตายน้องขอพี่ใช้ท่าไม้ตายหน่อย บัก ประคำยาสกะเป็นยังไงฟิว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 
お前の目は何も見えていない。
ตาของแกมองอะไรไม่เห็นเลยนะไอ้น้อง โอ้ประคำยาสกะก็ใช้ตอนแปลงร่างก็ได้
なぜ弱いか。
ทำไมนายถึงอ่อนแองั้นหรือ
足りないからだ。
ก็เพราะความเกลียดชัง
憎しみが。
ยังไม่พอไงล่ะไอ้หนู ใช้ได้ไอ้น้อง เดี๋ยวพี่จะยกดวงตาคู่นี้ให้น้องเองเมื่อพี่สิ้นชีพแล้ว แต่น้องก็จะปลุกเนตรวงแหวนวงใหม่ขึ้นมา <laughs> ตาบอดนะใช้เนตรวงแหวนบ่อยๆตาบอด เนตรวงแหวน
気を出すとしますか。
ทั้งอันตรายและ ไม่อันตรายเฮ้ยซาชา มา
見せてやる。
เกาะวิญญาณป้องกันสะท้อนวิญญาณนี่แน่กระจกกระจกสะท้อนวิญญาณแค่เนี้ยอะไรวะ นี่แน่ป้องกันโอ้ ออกไปเข้ามาใกล้ๆจะเข้ามาใกล้ๆทำไมป้องกันออกไปซะไม่นะฮื
俺が全てを支配。
อชิซุยแก
消えろ。
เนตเนตชิซุยเซเนตเลยวะเป็นคาถาแบบเนี้ย ลืมลืม
現実に抗う術はない。
เออไม่มีคาถาอะไรต้านทานได้จ้า รู้แล้วจ้า อยากโดนประคำยาสกะไหมล่ะ บัก อ่าฮะมันตบ มันตบไอ้นี่ออกไปด้วย เทวีสุริยาติดตามไป จงติดตามไปประคำยาสกะตบผัก ผัก หลบเก่งเหลือเกินนะแก ไอ้เพื่อนยาก ไอ้เพื่อนยากเราเพื่อนกัน เราเพื่อนกันอันแน่ ลูกไฟยักษ์บู แปลงร่างเป็น อุลตร้าแมน มาข้าจะฟันรัวๆ ไอ้เพื่อนยากฟันฟันฟัน ซูซโนะโอะนี่แน่แน่จริงเรียกซูซโนะออกมาดินี่แน่ประคำยาสกะในร่างนี้ฟิว ฟิว ไม่อ่ะเป็นไงล่ะฟรีคิก
これ以上の戦闘はナンセンスだ。
ถึงจะต่อสู้ไปมากกว่านี้ก็เสียเวลาเปล่าๆนะไอ้เพื่อนยากเพราะเจ้าตายไปแล้วเจ้าไม่มีทางเก่งขึ้นไปกว่านี้หรอกฮ่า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  ไม่เห็นชิซุยในเกมเอ้ยในการ์ตูน ฮึฮึอินทรา อินทราอาซา เฮ้ยซับปับ เดี๋ยวลองลองพุ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจ้าจ้าเกือบไปแล้วโอ้โหอยู่ไกลมาก แปลงร่างหมดแล้วนะท่าตอนตอนเป็นร่างนี้หมดแล้วไม่มีอะไรแล้วมีท่านี้ฟิวเห็นไหม ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ประคำยาสกะเฮ้ยอย่ามามาใกล้ๆก็กระเด็นออกไปดีป้องกันครับป้องกันแล้วกด บี ถ้ามาใกล้ๆนี่แน่อ้าวหมด เรียบร้อยไม่นะ ลูกไฟยักษ์ชาร์จชาร์จก่อนเอาประกำยาสกะตบใส่ โอ้โหไม่ได้ว่ะ แวบ เออไม่สำเร็จ มา หัวไม่สำเร็จว่ะ ได้เลยเฮ้ยจ้าจ้า
ここま
เทวีสุริยา ชาชาป้องกันแล้วก็โจมตีบกปักบกปัก พี่ขอจับหน่อยได้ไหมอืมอืมอืมชอบท่านี้มากอืมอืม
抵抗は無意味。
นี่แน่แทงข้างหลังเป็นไงล่ะ เทวีสุริยา ไม่สำเร็จวิ่ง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 วนแล้วตบปาก เออจับงำอ้าวกลายเป็นเทวีสุริยาเฉย ไม่นะแปลงร่างทำไม เลือดเราเต็มเฮ้อจะแปลงร่างมั้งไม่ได้เหรอ เฮ้อ หลบป้องกันหลบชาจะกะสู้อ่าเก้าอี้อยู่ตรงเก้าอี้ มันไม่ให้มา ฮึซึบ
消えてもらう。
โบะ
消えてもらう。
โบะ <laughs> โดนจนได้เอาไปเลยวิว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 
お前の目は何も見えていない。
ตาของแกนะมองอะไรไม่เห็นเลยเฮ้ยเราเกือบจะแพ้นะซาสึเกะ อินทาไม่ใช่กระจอกกระจอกนะซาสึเกะ แกลืมไปแล้วเหรอ
これ以上の戦闘はナンセンスだ。
เงี้ยต่อสู้ไปมากกว่านี้ก็เสียเวลาเปล่าๆ ฮ่าฮ่า ข้าเป็นโรคตาแดงเจ้าไม่รู้เหรอ ส่วนฮินาตะเป็นโรคตาขาว <laughs> นารูโตะตาฟ้า นะแดงแป๊ดเลย ใช้บ่อยๆตาบอดนะไอ้หนู ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับคลิปวิดีโอทุกคลิปดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคน สวัสดีครับ